สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญมากเซียนเที่ยวจะพาท่านไปพบกับอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตซึ่งหาได้ยากแต่วันนี้ผมพาท่านมาสัมผัสและท่านมาสัมผัสเองได้ตอนนี้ผมพาท่านมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วผมกำลังจะพาพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับตรงนี้ผมอยู่ที่สำนักงานสมาคมการบินภาคเหนือบุคคลสำคัญรอต้อนรับอยู่นี้สวัสดีครับพี่มิ่งขวัญครับดรมิ่งขวัญครับ
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่สมาคมการบินภาคเหนือ
ครับ ครับ
สนามบินเชียงใหม่แอร์สปอร์ต
ครับ
สัมผัสวิถีพอแอลพอโต้งพอนา เหินฟ้าแตะตะวัน
แอลพอโต้งพอนาคืออะไรพี่
แอลพอโต้งพอนาหมายความว่าเราบินขึ้นไปดูไปกับเครื่องบินของเราเสร็จแล้วท่านก็จะลองมองลงมาเห็นวิถีชีวิตเกษตรกรทำไร่ทำนา
ครับ อ๋อ วันนี้พี่รับกันผมขึ้นไปเดี๋ยวผมได้เห็น
ได้เห็นแน่นอนค่ะ
ได้เห็นแน่นอนนะครับผม
เจ้า
พี่มาตรงนี้มันมีหลักสูตรอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ เราจะมีหลักสูตรอยู่ สาม หลักสูตรนะคะอันแรกก็คือ
ครับ
เอ่อ เราเรียกว่า Sightseeing คือมาถึงแล้วก็บินเที่ยว
ครับ
พอโต้งพอนาเหินฟ้าแตะตะวัน
ที่เสดียวพี่จะพาผมไปบิน
ใช่
ให้ผมรู้จักกับตันครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะ ของท่านจะเป็นหลักสูตร B
อาคุณบินด้วยเหรอ
เออ เรียกว่า A Day Pilot
อันนี้พ่อ
คือเป็นนักบินเลย
เอาไปนักบินด้วย
ก็คือใช่ คือมานั่งเรียนหลักสูตรการบินระยะสั้น หลังจากนั้นก็ขึ้นบินแล้วก็ได้มีการทดลองจับนั่นจับนี่
อ๋อ
เอ่อ ดู
ครับเป็นที่ใฝ่ฝันเลย
บินนะคะ ใช่ แล้วหลักสูตรที่สามก็เป็นโปรแกรมที่เป็นนักบินเลย
ครับ
เราเรียกว่ายู
เป็นนักบินเลย
พี แอล นะคะ ก็จะมีเรียนเป็นหลักสูตร
ครับ
ยี่สิบ ชั่วโมง
อ๋อเดี๋ยวพี่นิดนึงหลักสูตรแรกนี่ปุบปับมาถึงนี่
บินเลยเที่ยวอย่าง
มีกัปตันพาขึ้นไปบินเที่ยวอย่างเดียวเลยได้
เที่ยวอย่างเดียวเลยได้
ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นวิวทิวทัศน์ทุกอย่างหมด
ค่ะ ใช่ เห็นทุกอย่างหมดเลย
แต่วันนี้ผมได้โปรแกรมสองเลยโปรแกรม
โปรแกรมสอง
B
โปรแกรม B
คือคือมีอะไรบ้างนะที่โปรแกรม B นี่
คือ โปรแกรม B ก็คือจะมีการเรียนเป็นหลักสูตรเบื้องต้นเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการบิน
อ๋อเรียน
การบินทำยังไง
ครับ
เครื่องบินเป็นยังไง
อ๋อครับผม
การบินเบื้องต้นหลังจากนั้นก็สัมผัสกับการทดสอบในการบินกับครู
อ๋อ
แล้วก็ได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยนะคะ
ครับผมอ๋อใช้เวลาเบ็ดเสร็จประมาณสักชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงครึ่ง
เบ็ดเสร็จเรียบร้อยทั้งขึ้นบินทั้งขบวนการต่างๆมาตรฐานแห่งความปลอดภัยด้วยแล้วโปรแกรมสามนี่พี่ว่าใช้เวลาเท่าไหร่เมื่อกี้ที่บอก
ใช่ ถูกต้องค่ะ เอ่อโปรแกรม โปรแกรมสามนี่จะใช้เวลาในการบินเรียนทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมง
ยี่สิบชั่วโมง
ค่ะ แต่อาจจะวันละเช้าเย็น
อ๋อ
สองชั่วโมง สองชั่วโมงประมาณสิบ
เช้าเย็น
วันถ้าต่อเนื่องนะคะ
ครับผม ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการอบรมจนผ่านหลักสูตร แล้วก็จะมีการสอบเพื่อรับใบอนุญาตนักบินยูพีแอล
อ๋อใบอนุญาตนักบิน U
ยู พีแอล
ยู พี แอล ไอ้ที่จะบินในเครื่องบินเล็กนี่เขาเรียกยู
ใช่ยูพีแอล
พีแอล นะครับพี่พี่นิดนึงแล้วการบินมาเนี่ยเราถ้าผมพานักท่องเที่ยวมาพาแฟนๆรายการเซียนเที่ยวผมมาเนี่ยควรจะมาเวลาใดเช้าเย็นหรือกลางวัน
ควรจะมาตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ เช้าจะสวยมากเวลาประมาณหกโมงครึ่งถึงสนามบินและตอนเย็นประมาณสี่โมง
อ่าฮะ
เพราะว่าในช่วงของกลางวันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอากาศที่อยู่ข้างบน
ครับ
ซึ่งไม่เหมาะกับการบิน
อ๋อ
เราจะดูเรื่องความปลอดภัย
สรุปว่า ถ้าจะมาหาพี่นี่ผมต้องพาแฟนๆผมมาในช่วงรับตะวันกับส่งตะวัน
ใช่
อ่าใช้อย่างนี้ได้เลย
เหินฟ้าแตะตะวันเช้าเย็น
ครับ ทีนี้เรามารู้เรื่องราวทั้งทุกอย่างที่น่าสนใจของทางนี้แล้วขบวนการขั้นตอนเพื่อมาตรการมาตรฐานความปลอดภัยลูกค้ามั่นใจต้องทำยังไงพอมาถึงพี่เวลคัมผมแล้วผมต้องไปไหนต่อยังไงครับ
ขั้นแรกเลยคือจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมนะคะ แล้วก็กรอกประกัน
อ่า กรอกประกัน
กรอกประกันเสร็จเรียบร้อย step สองก็คือจะต้องไปเปลี่ยนชุด เพื่อจะเป็นนักเรียนบินเพื่อเท่ๆนะคะ
อ๋อ กรอกประกันเปลี่ยนชุดแล้วก็
ค่ะเปลี่ยนชุดหลังจากนั้นก็ไปเรียนรู้เรื่องของการบินกับ
เรียนรู้อบรมกับครูบาอาจารย์
กับครูกับครูการบินเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่อง
หลังจากนั้นทำความเข้าใจ แล้วก็ไปทำความเข้าใจกับรู้จักกับเครื่องบินโดยตรงแล้วก็จะมีกัปตันพาเราเหินฟ้าแตะตะวันผอโต้งพอนา
รู้จักเครื่องครับ อ่าครับผม
ลงมาเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรหรือเอ่อใบประกาศที่บอกว่าฉันได้บินแล้วนะ ฉันได้มาเที่ยวเชียงใหม่แล้ว
ครับ ครับ
ได้เห็นวิถีเกษตรกร
ท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกท่านว่าถ้าท่านมาที่นี่ไม่ผิดหวัง เพราะว่าหนึ่งท่านมาที่นี่ท่านได้เป็นสมาชิกอัตโนมัติเมื่อท่านซื้อทัวร์มารายการนี้เป็นสมาชิกสมาคมการบินแล้วเนี่ยท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและสิทธิพิเศษอื่นๆอีกเมื่อท่านมาใช้บริการครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วตามผมไปพี่ไปลงทะเบียนกันเลยครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
นี่คือสัญลักษณ์แห่งว่าเดี๋ยวผมจะได้บินหลังจากที่ผม
โอ้ได้เลยนะ
ลงทะเบียนทำทุกอย่างตามขั้นตอนตามมาตรฐานของการบินแล้ว
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไปใหญ่ไปไม่ห่วง ไปไม่ห่วง ตัวเล็กตัวเล็ก
แล้วเรากำลังจะขึ้นบินกันเดี๋ยวไปดูว่าสวยขนาดไหนครับ
โอ้
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ชมฟ้าอันสวยงามของ เมืองเชียงใหม่อีกหนึ่งมุมมอง
อาจารย์ฮ้องยังบอกหู
แหล่งเที่ยว ตอนนี้กัปตันของผมครับกัปตันกำลังดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยเพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
ใส่ยางผม
อีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับตอนนี้ นี่เป็นเหมือนเหมือนเรานั่ง ซ้อมเครื่องเวลาเล่นเกมยังไงไม่รู้นะครับผมอันนี้เป็นอะไร กลัวไหมไม่กลัวเคยขึ้นแล้ว ยัง work แต่ถ้ามีไอ้ที่ครอบครอบเขาเขาเรียกอะไรนะพี่
Cockpit ครับผม
cockpit ผมว่าจะ work กว่า
พี่บี้ครับ
ไหว เยี่ยมสวยพร้อมทุกอย่างพร้อม
พี่บี้เอาวอลไปไหน
ครับตอนนี้ผมพาท่านลงมาถึงพื้นดินแล้วหลังจากที่พาท่านไปเหินฟ้าเมื่อสักครู่นี้ขอบอกว่านี่หนึ่งประสบการณ์ชีวิตที่มันสุดยอดมากๆคำว่าสุดยอดที่นี้คือเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวเชิงการบินเป็นคำใหม่เมื่อก่อนแลดูว่าไกลเรื่องราวใกล้ตัวเราหลายอย่างดูไกลจากภาพยนตร์เรื่องศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่ปัจจุบันนี้มันใกล้ตัวเป็นจริงหมดใครจะไปเชื่อผมจบมัคคุเทศก์นะครับผมจบทางด้านโบราณคดีมาแต่วันนี้ผมสามารถเป็นนักบินได้แล้วแล้วท่านล่ะครับจะไม่ลองมาบินเหรอครับนี่ครับกัปตันของผมกัปตันขอบคุณมากครับที่สอนการบินผมผมวางก่อนผมว่ากัปตันมีของดีให้ผมใช่ไหม
มีให้ครับ
นะครับของดีนั้นคือหลังจากที่ผมเรียนจ่บแล้วขึ้นไปบินแล้ว
เอ อ หลังจาก เรียนรู้ขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็พาสมาชิกของสมาคมเนี่ย
ครับ ครับ
บินขึ้นไปเพื่อทดสอบกำลังเอ่อทดสอบกำลังใจ
ขึ้นไปเห็นของจริง ครับผมครับ
เราก็จะมอบนะครับ มอบใบ
ประกาศแสดงว่าผมเป็นสมาชิกนี่นี่อะไรเนี่ย
ใบประกาศ ใบ certificate
ครับสมาคมการบินภาคเหนือนายธนวัฒน์ทองเพิ่มนะครับผมผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้ว
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับผมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมบินมาท่องเที่ยวกับเราท่านจะได้รับประกาศนียบัตรนี้นะครับ
ครับ ก็ อยากฝากว่าเราอยาก นะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงอากาศยานนะครับเป็นการท่องเที่ยวอีกชนิดหนึ่งที่
ครับผม
สร้างสีสันนะครับแล้วก็ทำให้ผู้คนทั่วไปเนี่ยได้มาดูเราบินกันทุกเช้าๆทุกตอนเย็นๆนะนะก็จะทำให้เกิดการค้าขายรายได้เข้าสู่ชุมชน
ครับ ครับ อาจารย์เมื่อกี้ที่อาจารย์พาผมขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นปฐมภูมิมันเป็นช็อตสั้นเท่านั้นเอง
สั้นๆครับ
เรายังมีช็อตยาวที่น่าประทับใจมากมายกว่านี้
อ๋อเป็น A Day Pilot อีกอันหนึ่งนะโปรแกรมเมื่อกี้นะคือเราเราจะแยกเป็นแพ็กเกจได้มาได้มาเรียนรู้ไม่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้สัมผัสบนฟ้าจริงๆของสมาชิก
คือ แล้ว บีบี บีบีได้อะไรมั่ง อ่า ครับ
แต่โปรแกรม B เนี่ยนะครับแพ็กเกจ B เนี่ยก็จะได้ สอนขั้นพื้นฐานกันเลยแล้วได้ขับแล้วก็จับเองเลย
อ่ะ
อ่าได้ถือพวงมาลัยถ้าเป็นรถก็เรียกพวงมาลัยใช่ไหม
แต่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  ครับแต่เมื่อกี้พี่ กัปตันให้ผมแตะนิดนึงให้บังคับซ้ายบังคับขวาหน่อยนึง
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วโยกโยกนิดนึง
ให้รู้ feel ใช่ใช่ให้รู้ feel อ่า
ให้รู้ feel รู้ความรู้สึกนิดนึง
อันนี้คือแพ็กเกจ B แล้วแพ็กเกจ C คือปิดคอร์สการเรียนไปเลย
ครับคือ
เพราะพอหลังจากเราเราได้ทดสอบกำลังใจแล้วเราตอบไปนอนคิดใช่แล้วล่ะ
เอาสักนิดนึงเอาสักนิด
เราฝันว่าเราอยากจะเป็นนักบินซะเลย
ครับผม
นะครับก็ เข้าคอร์ส C เลยก็คือ สมัครเป็นศิษย์การบินเลย
อ่า
นะครับหลังจากนั้นก็ไปตรวจสุขภาพ class four มาเคยดื่มแอลกอฮอล์มากๆก็ลดเหลือนิดเดียวพอนะแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
ครับ ครับ
ไปตรวจสุขภาพ class four มาทางทางโรงพยาบาลบอกผ่านสามารถเป็นนักบินได้หูตาจมูกปากหูจมูกใจร่างกายเราพร้อม
สีเสือได้หมด
ได้หมดแล้วหลังจากนั้นก็เข้ามาเอาใบรับรองแพทย์เข้ามาทางทางสมาคมการบินก็จะเอารายชื่อท่านส่งกรอกแบบฟอร์มส่งไปให้ทางการบินสำนักงานการบินพลเรือนเป็นสิทธิ์การบินของสมาคมการบินภาคเหนือ
อ่าครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ใบสิทธิ์การบินมา
ครับ
เออเขาเรียกว่าเหมือนใบขับขี่ชั่วคราว
อ่า
แล้วก็เรียนกันไปพอเรียนไปเรื่อยๆระดับแรกก็จะถูกสอบทฤษฎี
ครับ
หลังจากถูกสอบทฤษฎีเสร็จแล้วก็จะสอบภาคปฏิบัติก็รับใบขับขี่จริงไปเลย
ครับ รับมาอ่าครับผม
อ่าเราก็จะเป็นนักบินเต็มตัวแล้วครับทีนี้
กี่ชั่วโมง
เอ่ออุลตราอย่างนี้ยี่สิบชั่วโมงครับภาคอากาศแล้วก็ยี่สิบชั่วโมงภาคพื้น
ยี่สิบชั่วโมง ทฤษฎี
อ่าทฤษฎีรวมแล้วรวมแล้วก็ไม่ต่ำห้าสิบชั่วโมง
ปฏิบัติยี่สิบ ห้าสิบชั่วโมง
ในการคลุกคลีอยู่กับเครื่องนะตัวนี้ครับ
เพียงแค่ผมขึ้นไปบินเมื่อกี้ผมยังสามารถบังคับซ้ายบังคับขวาได้เลยแล้ววิวทิวทัศน์เยี่ยมยอดมากประสบการณ์ที่ดีที่สุดอีกหนึ่งอย่างถ้าท่านมาเชียงใหม่ท่านจะได้รับทราบท่านได้ประสบการณ์นี้ไม่มากับเซียนไม่รู้มากับเซียนเท่านั้นจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ขอเชิญทุกคนมาครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่เชียงใหม่อาจารย์นิดหนึ่งตรงนี้ที่ไหนติดต่ออย่างไร
อ๋อตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินเชียงใหม่แอร์สปอร์ตแล้วก็สมาคมการบินภาคเหนือครับครับ
แล้วมาพบกันที่เชียงใหม่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ